ากสวัสดีและสวัสดีน้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุมสุขนเลยวันนี้ก็มาพบมาพ่อกับแตตะวันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเซ็นเก่าเซ็นเคยเนาะโดยอากาศก็ร่มเย็นดีหนาวคือเก่าพี่น้องเลยกายเย็นแล้วเนาะหนาวเป็นวัดเป็นไอกันไป่ลด้พี่น้องเลยเป็นแฟนกับไม่ว่าจะเป็นทางลาวทางไทยเนาะหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูปตะวันแชนเนลือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยโดย แจงใด้การศึกษาสุขภาพกันในเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเป็นห่วงเป็นในยไปสู่คนเนาะมื่อนี้กาสิมาอัปเดตท,ที่ว่ายน่องยกเคลื่อนครัวพี่นอ้องยกโครงห้างมันไว้ก่อนเนาะโดย,ยสั้นกับเพื่อว่าบระเด็นการศึกษาเสียเวลาไปติดตามรับชมฟังกันเลยพี่นอ้องไว้ เพราะว่าตอนตอนยกขึ้นในสาตวันกับประยูนะเนาะพ่าไปไปโมอยู่เือนอยู่เือนที่ว่ามีงานซพมันนี่ะพี่น้องเลยเมื่อนี่เป็นมือที่สามแล้วที่ว่าถวนทวนก็นเลยไปโมน้ำฝนก็นเลยประยูตอนเศร้าตอนตอน,ตอนที่ว่าข้าวอายย,ยกยกขึ้นเนาะแล้วกมาถ่ายตอนยกแล้วพี่น้องเลยโดย <c oughs> ตอนนี้ก็กำลังยกห่างขึ้นไว้แล้วแฟน,นยังบ่พอเนาะแล้วกะ ค้างนูนี่ก็ยังบ่พอหน่อยหน่อยจังได๋ก็ฝาก FC ประชุมสู่ทุกคนเนาะเป็นกําลังใจซะตะวันแน่พี่น้องเอ้ยตอนนี้กะงบก็ยังบ่ยังบ่พอที่ว่าี่จะเฮ็ดแล้วบัดเดียวเนาะเาก็บ่มีพี่น้องเยแนก็ซื้อไม้เเขาเนาะทุกอย่างคือไม้เเบิดที่ว่าเอามาเฮ็ดเฮือนครัวเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นไม้เแต่เานี่แหละเาแล้วเป็นไม้ของตัวเอง ลมหนาวหนาวแห้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ยสบายดีกับบ่มีใครสบายดีสรางก็มัวต่เฮ็ดเทือนน้องเอ้ยเฮกําลังยายแป้นไว้น้องยังบ่ทัน้ปูปูแลเทื่อพี่น้องเอ้ยกยายไว้เนาะให้มันย่างง่าย កាន់បពូបែនហើយបញ្ញ័នតុកយ៉ាងឌុំណា กะบ่ได้ใหญ่ปานได๋เนาะพี่น้องเนาะธรรมดา2ห้องเนาะแต่ว่ามันบ่ได้สูงซ่ํากันดอกมันเตี้ยลงน่อยนึงสวัสดีแน่ผู้บ่าวลอเอ้ยสดีโดยสดี FC ุคนเนาะผู้ใหญ่ใจดีอนนีตอนรับสู่ช่อง YouTube ตะวันชแนลคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย เพื่อนก็มีว่าสาวตะวันบางคนก็ทำว่าเป็นยัง,งค,คือว่าลงคลิปคือว่าเห็นแบบบา่าวันเว้นวัน,น,วน,นวคือว่าสั้นเป็นว่าคือบอลงต่อนเนื่องกันเลยเพราะว่ามันเป็นน้ำสัญญาณนาะสัญญาณอยู่บ้าน,ญญาาน,นทามันดีกนจีได้ลงก็ต้องได้ขี่รถออกไปข้างนอกพูดอย่างลงได้คลิปก็ได้พี่น้องเว้ยยากลายเด้นี่ก็ได้พู๊แต่สิ่งที่จะไดน้องมีแต่อุปสรรค

ย่อขึ้นพอดีเพิ่นย่อแล้วๆชาวมัได้มาถ่ายพ so, ี่น้องเลยเดี๋ยวสิไปเบิ่งอุปกรณ์เนาะไปเบิ่งน้ำกันว่ามันมีหลายสำได้เพราะว่ามันอยู่แต่ละบ่อนแต่ละที่พี่น้องเลยแยกย้ายกันไว้เนาะเพราะว่ามันมันหอมกันจะไว้หอมเดี๋ยวกะโอเคพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเลยเนาะไม่เส้นไม่เส้นพี่น้องโบว์แมนแป้นเนาะแป้นยังเหลือได่นี่แหละบอพ่อหลอกแป้นกันเ เลือสาม่นนะีเพนแล้วมันกระดุดกระดิดเพราะว่าเป็นไม่เศษพี่น้องเว้ยน,นี่ก็ไม่เส้นนี้ที่ว่าขางขางเอาปูใส่แป้นอะไรเนาะก็ <c oughs> อยู่พี่น้ำบอนละเส้นสองเส้นเนาะน,นี่ก็สามเส้น <c oughs> อยู่นี่อีกก็สามซีส,ส,สีเส้นพี่น้อง อันนี้เป็นแป้น,น,ปนยยแล้วที่มาเพิ่นยหญ่แล้วยังบุพออดอ่ะยังห้องนึงพุ๊บหากะหากะยายไว้ได้ห้องนึงอีกยังอีกห้องนิกคนลญาติแบบขำไม่นองเอ้ยอพยบบยอาสาตัตวะวันมาพิษบาดการใดกะกราบขอโทษขออภัยน้ำอิซซี่ลายๆเนาะแล้วกาสามารถตีส้มได้ว่าแบบ มันผิดแบบใดว่าแบบใดหรือว่าเหตุแบบใดมาถือบ่ต้องเนาะสามารถคอมเมนต์กันเข,ข้ามาได้เด้ออีฟซีปุ๊กคู่สุคนเนาะซาตวันกับสีปรับปรุงแล้วก็สีเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึน้นว่าบ่งไดไมันบ่ดีบ่งามเนาะที่ว่าบ่ว่าสิเป็นคำว่าคำจาก็ดีหรือว่าการถ่ายทำตัดคลิปบ,บ่เบบหมาะสมหรือว่าแบบใดก็ได้นเนาะสามารถตีสมกันเข้ามาได้ซาตวันก็สิเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้มันดีขึ้นพี่น้องไว้ถ้าว่า ขันเอฟซีบอกเนม์เข้ามาบอกสัตววันกับสิบหูสิบตัวว่าตัวใดพิษตัวใดตัวใดพิษต,ต,ตัวใดถึกน้ะพี่น้องเนาะโดยขันสันการสมาธิสมกันเข้ามาได้เดิอพี่น้องเลยเอฟซีเป็นสุข,ขุสุขคนเนาะแต่ว่าถ้าพิษผลาดประการใดฮะก็สีับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นกว่าเก้าแหละพี่น้องเลยโดยนี่ก็ขันตอนยกโคงห่างกันไว้ยังสิยัง ยังบ่ครื่งดอกเนาะยังสิยังเครื่องมุงอีกแล้วก็ขาเอ็มอีกก็ยังบ่มีนะพี่น้องเนาะคั่นมันอันนั้นก็สิได้เอาสังกะสีนี่แหละอมคั่นบ่มีซื้อฟ้าก็ได้เสังกะสีเก่านี่แต่ว่าคั่นสิเอาสังกเกมงก็มันบ่ได้เนาะเพราะว่ามันก็มันนั้นมแล้วเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะโดย อันนี้สเป็นจักรสีเก่าเนาะเควว่ามันมันกับจักรสีอนะไรเนาะมันบุ๋มมันเบี้ยวมันขาดไปหมดแล้วเนาะอันนี้ลุงทั้งลุงนี่มันก็บขาดแล้วะง่อย <c oughs> อันนี่แหละค้าเจียมงงคือเก่ากับผลิผนสีหัวบัดเลยเนาะยังเนาะผนหัวใส่เวลาฝนตก เป็นแบบนี้เลยสังกระสี่เก้าก็ได้พี่น้องเลยมันขาดไปเลยนอกจากพี่จะจังไดสิมันถ้าเสียมุ้งอีกมันก็บม่ได้แล้วเนี่ยมันขาดเพิงจีบไปเลยคี่ว่าถอนเล็กออกเนาะถอนเล็กออกเป็นมานแล้วมันขาดไปเลยเธอเนีน่ยนะ,นะ,นะ,นะ ขันปรทุูเพ่นเลยขาดคนเป็นฮันเป็นหัน,น,หนลูโอ้ คน้างไเลยอันนี้คำใบนอนพอดีนะจัพอดีแล้วอยู่คาบ่อนั่นมันบ่อนั่นมันบ่นั่จูงเป็นอะไราะฮอนอยู่คามัน่อยู่คาแล้วพี่น้องไหมอ่าสิยูนี่นีเมนนี่ ดีิดเ้าอบแล้วมนใส่หัวบารังน่เอานดังที่ฝนนั่นคนจน่นีอืมสีเฮ็ดแซกของไม้นี่ออีเนาะแซกคุณแซกคุนเพราะทางทัางก็ม่ฮุ่งพฮุ่งนกออกเนั่งอืมหากาเห็นโค้งห้างพี่น้องเอ้ยจังมืออะไริสด้ดังไล้วรได้ เลยแล้วระว่านมั้งนนอืยเอาวพี่น้องเอ้ยเป็นวัดเป็นไอ้นีะเป็นวัดหากระเซ้าเป็นอีกแล้ววัดนี่ก็ได้ปู่เซเมนดุดันเนาะพูดโพนอะไรก็ได้ <c oughs> โอเคพี 2, ise, sais, t t um. injuries, ่น้องเว้ยลายก็ฝากเอฟซีเปิดสุขุสุขนาะก็ไลค์ก็แชร์หรือว่าสามารถธิสชมกันคำมาได้เนาะสำหรับคืนนี้ก็สิบอมีอย่างไรพี่น้องเว้ยฝากเอฟซีก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามเนาะหรือว่าขอบคุณขอบคุณทุกว่านที่ว่าติดตามเนาะก่ะอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแห้งลำรวยเนาะก็สัจจะลูกไฟขับเจ็บปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังคำมาคำปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะโดย สำหรับเราพิจารณประการรายกระกาบขอโทษของัยซีลายเนาะสำหรับคลิปนี้กันขอกล้าวคำว่าสบายดีสบายดี